ทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2568 เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ย จะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู เดี๋ยวมาดูว่าดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนูนะคะ วันที่ 17 กันยายนเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกัน อยู่ที่ราศีกันเนี่ยจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 เป็น ดาวที่คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวที่คุณเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะมาอยู่ในกรรมะเนี่ยมองว่า คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะด้วยสติปัญญาและกำลังกายของตัวคุณเอง หรือบางคนได้ทำงานที่ตัวคุณเองรัก และฝัน ปรารถนาไว้ไม่รู้แต่คนฝันอะไรกันเนาะ หรือจะมีอะไรความสามารถพิเศษของตัวคนเนี่ยคุณอาจจะได้เริ่มทำในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็ได้ หรือบางคนก็ได้คุณพ่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เจ้านายอะไรเนี่ยให้ความช่วยเหลือคุณ บางคนก็อาจจะฝากงานให้ก็ได้ หรือบางคน ใครอาจจะมีการได้ติดต่อเรื่องของการเรียนการทำงานในต่างประเทศก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยได้ยอมรับ จาก กลุ่มคนหรือสังคมที่คุณทำงานด้วย เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย เหมือนถึง แสงสว่างใช่ไหมอย่างเงี้ย อาจจะมีใครเขาอาจจะ เฝ้าดูคุณอยู่ นะและอาจจะมีการมาซื้อตัวคุณไปทำงานกับเขาก็ได้นะคะ เรามองด้วยมุมนี้เลยนะ หรือผลบุญกุศลที่คุณทำมาเนี่ยส่งเสริมเรื่องการงานคุณให้มีความโดดเด่นเกิดขึ้น แต่การโดดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปเนาะเพราะมันอยู่ที่พื้นเดิมด้วยนะคะ หรือบางทีบางคนน่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ การประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป แต่ละคนน่ะจะสำเร็จในขั้นไหน เราก็ต้องดูว่า ทุก การทำงานของแต่ละคนเนี่ยอยู่ใน ขั้นไหนกัน บางคนอาจช่วงนี้อาจจะเป็น ช่วงที่บางคนนะอาจจะเป็นช่วงที่ฝึกงานคุณผ่านโปรก็ได้ หรือบางคนน่ะทำงานมานานแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งขยับไปเป็นพนักงานอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่มันก็แตกต่างกันไปในพื้นเดิมของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยนะ อันนี้ต้องดูด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งถือว่าเป็นดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยก็ดีสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ย พบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ